Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้ผมเอาอีก article หนึ่งจาก Monocle มาคุยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Out of Home Media นะฮะ Out of Home Media ถ้าเกิดพูดเร็วๆคนอาจจะนึกถึง Billboard เป็นหลักแต่จริงๆว่ามีเยอะมากเลยนะฮะ Out of Home Media เนี่ย สิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับ Out of Home Media ก็คือถ้าพูดกันในแง่ของ ความเป็นสื่อนะครับ Out of Home Media นี่ต้องเรียกว่าเป็น traditional media เนาะเหมือนกับทีวีเหมือนวิทยุเหมือนหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ Out of Home Media เนี่ยเป็น traditional media อันเดียวที่ ยังไม่ต้องต้องเรียกว่าขยายตัวด้วยนะครับในในใน sense อันนั้นนะฮะเพราะอย่างอื่นเนี่ยตอนนี้หดตัวมาผมจะให้ดูตัวเลขนะฮะ แต่เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าบริษัท Out of Home Media ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เจ ซี Decaux เนี่ยนะครับ ก็เป็นบริษัทฝรั่งเศสนะฮะเราอาจจะคุ้นโลโก้ของเขานะฮะ เจ ซี ดี แล้วก็มีตัวอักษรเล็กๆตามตรงหลังหลังเนี่ยนะฮะตามป้ายเมืองไทยก็มีเต็มเลยนะครับก็ปีหนึ่งเขาก็มีรายได้ประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็มีป้ายโฆษณาตั้งแต่นิวยอร์กลอนดอนจนถึงฮ่องกงกรุงเทพที่นี่มีหมดนะฮะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า out of home advertising เนี่ยนะครับ ถ้าคิดเป็นปริมาณเงินที่ใช้เรียกว่าเป็น ad spending ก็คือ เงินที่คนใช้ซื้อ ad ใน out of home เนี่ยนะฮะอยู่ที่มัน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เงินที่ใช้ในการซื้อโฆษณาทั้งหมดของโลกนี้นะครับ เอ่อ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ เรามาดูตัวเลขอย่างอื่นนะฮะ ทีวีเนี่ย ลดจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ad spending เหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ print นะฮะลดจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเทอร์เน็ต ตอนนี้คือใหญ่สุด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้น นะ ผู้บริหารของ เจ ซี Decaux จึงบอกว่า globally out of home is the only traditional media business that is not really losing share to uh, of the ad pie นะฮะ The number speaks for itself itself ก็ก็จริงนะฮะก็คือเป็นถ้าเกิดว่าพูดมอง out of home media ว่ามันเป็น traditional business uh, traditional ad เนี่ย ก็ก็ยังไม่เสีย market share แต่อย่างใด แต่นะฮะ out of home media ก็มีการปรับ ไปเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้ artificial intelligence เข้ามานะครับหรือว่าการใช้ facial recognition นะ ad ad บางอันในห้างเนี่ยนะครับ ดูหน้าก่อนว่าคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่แล้วก็ยิง ad ตอนที่เราเดินผ่านป้ายนั้นนะให้มันตรงกับกับกับความต้องการของเรา นะครับ Out of Home Media ตอนนี้เนี่ยมี part ที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจเยอะก็คือ part ที่เป็นดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลบิลบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะคือดิจิทัลเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า เทียบกับ static billboard ก็คือ billboard ในเวอร์ชันปกติเนี่ย digital billboard แน่นอนสามารถทำให้คุณโชว์ ad ได้เยอะกว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันนะบิลบอร์ดปกติอาจจะบิลบอร์ดปกติคือได้หนึ่ง ad ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเวอร์ชันที่มันเป็น print อะนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นดิจิทัลเนี่ยมันอาจจะได้ถึงหก ad หนึ่ง ad โชว์สิบ วินาทีนะครับแล้วมันมีความคล่องตัวสูงมากๆความคล่องตัวของ digital ad เนี่ยขอขอ เอ่อเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้แล้วกันคือในแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับเขามีกลยุทธ์ในการวาง ad ที่ เฉพาะเจาะจงกับเวลาและสถานที่ด้วยผมยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณมีบิลบอร์ดอยู่สิบอันที่เป็นบิลบอร์ดแบบปกตินะฮะคุณซื้อบิลบอร์ดสิบอันคนเห็นบิลบอร์ดคุณเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเพราะว่าบิลบอร์ดบางอันนะครับ คุณอาจจะไม่อยากให้คนเห็นตลอดเวลาก็ได้สู้เราแบ่งออกเป็นหลายๆอันแล้ววางกลยุทธ์ให้ถูกต้องตามเวลาที่เหมาะสมจะดีกว่าอ่ะยกตัวอย่างนี้จะงงนิดนึงผมเล่าอย่างนี้ อย่าง ad ของ ธนาคาร นะในนี้เขาบอกว่าธนาคารเนี่ยนะครับธนาคารหนึ่งเขายกตัวอย่างลูกค้าเขาคนหนึ่งเนี่ยนะครับซื้อ ad เฉพาะวันอังคารเช้าเพราะว่ามันมี มันมีงาน research ออกมาว่าคนจะนึกถึงเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเยอะที่สุดในวันอังคารตอนเช้านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทยกตัวอย่างเช่นบริษัทประกันอย่างเงี้ยก็จะไม่ซื้อ ad คืนวันศุกร์เพราะคืนวันศุกร์ไม่มีใครนึกถึงบริษัทประกันคืนวันศุกร์มาเป็น ad ของเบียร์ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ความคล่องตัวของมันเนี่ยก็ ก็ช่วยให้ digital out of home เนี่ยนะฮะมีมีลูกเล่นมากขึ้นให้กับให้กับแบรนด์ต่างๆให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น แต่ด้วยความที่ digital out of home มันแพงนะฮะในอังกฤษในปัจจุบันนี้สื่อทั้งหมดถ้าเป็นพื้นที่ถ้าพูดถึงบิลบอร์ดเนี่ยนะฮะมีดิจิทัลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมันแพงนะฮะในการลงทุนนะครับ เอ่อ out of home แบบปกติก็ยังคงยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับผมชอบคำพูดนี้นะฮะของ Claire Bell Claire Bell นี่เป็น Global Editor in Chief ของ Campaign Magazine เป็น magazine ที่เกี่ยวข้องกับโฆษณานะฮะก็เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ Out of home is a show off medium it almost has a peacock tails effect คือ out of home เนี่ยมันเป็นการ show off พลังของแบรนด์ด้วยมันมีความเป็น คำว่า peacock tails effect เนี่ยเหมือนคือคือหางนกยูงฮะคือมันมีความมีมีพลังการ show off แบรนด์ที่สามารถยึด out of home media เจ๋งๆได้เช่น ad ใน Times Square ได้อย่างเงี้ยนะครับมันดูทรงพลังมันยิ่งใหญ่มากคือคือภาพที่ออกไปมันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบจะสามารถบอกได้ว่ามัน convert to sales ได้เท่าไหร่แต่ว่าความทรงพลังของ ของ out of home media ในเชิงที่ว่ามันเป็นการ show off ถึงถึงแบบ ถึงว่าเฮ้ยแบบเราซื้อซื้อบิลบอร์ดนี้ได้เนี่ย มันมันก็มีผลเหมือนกันผมยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันบิลบอร์ดที่เราเห็นชัดมากอันหนึ่งก็คือบิลบอร์ดของซัมซุงของทางไปสุวรรณภูมิฮะทุกท่านนึกออกใช่ไหมครับเวลาเลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยมันจะมีป้ายบิลบอร์ดอยู่ข้างซ้ายยาวมากๆผมว่าค่าเช่านั้นเดือนหลายล้านนะฮะแต่ว่าซัมซุงก็ก็ก็ใช้มันอย่างเป็นประโยชน์เป็นเป็นการเป็นการเหมือนกับให้เห็นว่าเราเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่มากๆเราถึงซื้อบิลบอร์ดนี้ได้ว่างั้นเถอะนะฮะ โอเค อีกอันนึงเขาบอกว่าจริงๆตัว Out of Home Media เนี่ยมันมีเรื่องของ share experience ด้วยนะครับการที่คนสิบคนยืนรอรถประจำทางอยู่แล้วก็ดู ad ที่เป็นวิดีโอไปพร้อมกันเนี่ยมันเป็น share experience ซึ่งคนโหยหาเหมือนกันนะเพราะแต่ละคนตอนนี้เนี่ย บางทีก็ดูแต่หน้าจอตัวเองนะฮะจนก็ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเออ คนอาจจะมี share experience ร่วมกันแบบนี้เหมือนกันนะครับบางคนก็ใช้ out of home ในการ เรียกว่าทำให้มันเป็น talk of the town นะครับยกตัวอย่างเช่น Burberry เนี่ยนะฮะ ออกโมโนแกรมใหม่นะ Burberry ขายดีมากที่จีนเนี่ยในปี สองพันสิบเก้าเนี่ยออกโมโนแกรมใหม่นะฮะเขาก็ในเข้าใจว่าที่เป็นกวางที่กวางโจวนะฮะตึกสูงสามสิบสี่ตึก เนี่ยนะ ก็ Burberry ก็คือยิงไฟขึ้นไปหมดนะทั้งสามสิบสี่ตึกนั้นพร้อมกันเพื่อโชว์ลายโมโนแกรมใหม่พูดง่ายๆคือทำให้ skyline ของเมืองอะนะฮะ skyline ก็คือตึกสูงทั้งหมดเนี่ยนะฮะของเมืองเนี่ยเป็นลายโมโนแกรมใหม่ของ Burberry คือมันเท่มากอะนึกออกไหมมัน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 รู้สึกแบบมันเป็น Talk of the Town ได้มันมันเป็นสิ่งที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมัน impact กับกับคนมากๆนะครับอีกการหนึ่งที่ Out of Home ดูจะ ได้ได้เปรียบหรือมีภาษีมากคือว่าตอนนี้คนย้ายเข้าเมืองเยอะขึ้นนะครับคาดการณ์กันว่า ในอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ย คนประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นจะอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ อีกสักยี่สิบห้าปีเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า eyeball ก็เพิ่มนะฮะมันก็เป็นสื่อเรียกว่าอาจจะมี eyeball เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเอ่อคือ ถ้าเปรียบเทียบแล้ว Impact ของมันเปรียบเทียบกับเงินบนสื่อโฆษณาทีวีอาจจะอาจจะราคาของมันอาจจะถูกกว่าต้องใช้คำนี้แล้วกันนะครับมันเป็นเขาใช้คำว่าเป็น hyper public form of communication คือการที่เรามอง ad ในหน้าจอมือถือเรามันก็โอเคแต่การที่คุณเห็น ad ที่มีความแบบ larger than life มันใหญ่มากๆ ad ใน Times Square เห็นแล้วมันแบบโอ้โหแบบ มันดูแบบทรงพลังมากเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ คนรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าบิลบอร์ดที่ หรือพื้นที่ต่างๆที่มันเป็นพื้นที่ที่ดีเนี่ยคนจะจะใช้ยึดถือเป็นการคือซื้อตลอดถาวรเช่นบิลบอร์ดของสิงห์ ทางไปหัวหินนะฮะบิลบอร์ดซัมซุงบิลบอร์ดธนาคารกรุงเทพตอนขาออกสุวรรณภูมิเราจะแทบไม่เห็นคนเปลี่ยนเลยนะครับ หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆกับ สิบห้า ร้านอาหารดังจาก ซี อาร์ จี Delivery สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียวโทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ซี อาร์ จี we serve the best food for you เอาที่เรามาดูในเมืองต่างๆกันบ้างว่ามีบิลบอร์ดเรื่องราวของบิลบอร์ดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับที่หนึ่งก็คือนิวยอร์กนะฮะนิวยอร์กเนี่ยนะครับเรื่อง Times Square คนพูดบ่อยละแต่ว่าวันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องเรื่องป้ายบิลบอร์ดอันหนึ่งนะครับที่อยู่ ตรง ถนน East Houston กับ Lafayette ตัดกันนะฮะเป็นบิลบอร์ดที่ Calvin Klein เนี่ยนะครับใช้เป็นที่ที่ คือเขาซื้อสัมปทานยาวนะฮะแล้วก็บิลบอร์ด Calvin Klein ตรงนี้เนี่ยจะมีความสุ่มเสี่ยงกับการดราม่าบ่อยมากๆนะไอ้ location นี้นะฮะแล้วก็ได้รับการเป็นหนึ่งในที่ที่มีคนไปถ่ายรูปไว้เยอะที่สุดนะฮะ เออมันเป็นคือมันเป็นหนึ่งมันเป็นที่ที่ดีใกล้สถานีรถไฟอะไรต่างๆนานาเหล่านี้แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งของมันก็คือ ขนาดของมันด้วยฮะคือขนาดของมันเนี่ยเป็นเชิงเป็นเกือบสี่เหลี่ยมเกือบเกือบจะจัตุรัสสิบหกคูณยี่สิบสามก็ไม่ไม่จัตุรัสหรอกแต่ว่ามันมันเป็นทรงที่แปลกตาแล้วก็มัน cover พื้นที่ที่เตี้ยก็คือบิลบอร์ดมันอยู่แบบ ตั้งแต่แบบเกือบจะชั้นหนึ่งอ่ะขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นพลังพลังของมันจะมีความแปลกนะบิลบอร์ดนี้ก็เป็นบิลบอร์ดหนึ่งที่คนในวงการโฆษณาพูดถึงเยอะนะฮะที่กังนัมนะครับมีบิลบอร์ดกังนัมที่เกาหลีนะฮะก็มี บิลบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีอยู่อันหนึ่งที่เป็นล้อมล้อมล้อมตึกอยู่นะฮะมีมีมีสองสองอ่าสองด้านนะครับซึ่งบิลบอร์ดอันนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่เป็นเป็นดิจิทัลบิลบอร์ดนะฮะแบรนด์ใหญ่ๆ K-pop นาราอะไรต่างๆเวลาจะเปิดตัวเนี่ยก็จะมาใช้ที่นี่ Samsung Hyundai อะไรพวกนี้ต่างๆก็จะมานะครับ ข้ามไปประเทศอย่างสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยด้วยความเขาเป็น อาจจะไม่ คือเขาเป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับเพราะฉะนั้นการโฆษณาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะเป็นป้ายเล็กๆนะครับอยู่ตามบูธตามป้ายรถเมล์ตามอะไรอย่างนี้จะไม่จะจะไม่ค่อยมีบิลบอร์ดขนาดใหญ่มากๆนะฮะ อันที่สี่นี่เป็นอันโปรดของผมเลยนะฮะ Piccadilly Circus ที่ลอนดอนหลายท่านน่าจะนึกออกตรง Piccadilly Circus นะเขาบอกว่าไอ้บิลบอร์ดนี่มีมูลค่ามากกว่าตึกที่มันติดอยู่อีกนะเพราะว่าบิลบอร์ดนี้มีมันเจ๋งมากมันอยู่ตรงกลางแล้วมันใหญ่มากนะครับแคมเปญอันหนึ่งที่ ได้รับรางวัลคานส์กลางกลางปีเลยเนี่ยนะฮะหลายปีแล้วคือแคมเปญของ British Airways Piccadilly Circus เนี่ยนะฮะเอ่อมันคือ เวลาเครื่องบินจะไปลงที่ Heathrow อ่ะมันจะบินผ่านตรงนี้ สิ่งที่ British Airways ทำก็คือว่าเขาไปเหมือนกับทำใช้การจะเรียกว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์ก็ไม่เชิงคือคือเวลาเครื่องบินบินผ่านเข้ามาในน่านฟ้าของลอนดอนนะครับก่อนจะถึง Piccadilly Circus เนี่ยนะฮะมันก็จะ alert มาที่ป้ายบิลบอร์ดอันนี้แล้วพอกับเครื่องบินกำลังเครื่องบินจริงๆนะบินผ่านนะฮะนึกนึกนะฮะมันเป็นป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะบินผ่านอยู่เหนือป้ายบิลบอร์ดเนี่ยจะมีรูปเด็กคนหนึ่งมาชี้เครื่องบินลำเนี้ยชี้จากบิลบอร์ดแล้วก็บอกว่าเครื่องบินลำนี้ flight อะไรนะครับ อาจจะเป็นเจ็ดผมจำไม่ได้ British Airways ใช้ใช้โค้ดโค้ดตัวย่อว่าอะไรสมมติว่า บี เอ เจ็ดศูนย์เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บินกำลัง flight เครื่องเครื่องบินลำเนี้ย กำลังจะบินไป นิวยอร์ก เครื่องบินลำนี้ กำลังจะบินไปอ่ะเดี๋ยวมีอีกลำหนึ่งผ่านนะฮะเครื่องบินลำนี้กำลังจะบินไป ปารีส คนก็จะหยุดถ่ายรูปนะครับแล้วก็มันมี call to action เลยก็คือคุณสามารถที่จะเหมือนกับแค่กดคลิกแล้วก็จองตั๋วไปได้เลยจากจากบิลบอร์ดอันนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคือ มันเจ๋งมากอะที่คุณเอา out of home media มาเชื่อมกับเครื่องบินจริงๆที่กำลังจะบินผ่านเหนือหัว ของของคนที่อยู่บริเวณ Piccadilly Circus อันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากนะครับ Sunset Boulevard ที่ Los Angeles อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ เป็นที่ prime area มากนะฮะบิลบอร์ดที่นี่แพงมากบิลบอร์ดปกติเนี่ย เดือนหนึ่งบิลบอร์ดธรรมดาที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็ สองล้านนะฮะ ที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกงก็จะมีความพิเศษหนึ่งก็คือตัว tram นะฮะไอ้ tram เนี่ยมันก็จะมีบิลบอร์ดที่คุณสามารถซื้อเหมือนรถเมล์บ้านเรานะฮะแต่ว่าอันนั้นนี่เขามีดิจิตอลด้วยมีแบบธรรมดาด้วยความเจ๋งก็คือเขาบอกว่า tram มันวิ่งช้ามากนะฮะคนก็เลย มีเวลาดู ก็เลยทำให้ไอ้ tram เนี้ยมันมันขายได้จุดคือกลายเป็นว่าจุดดี คือการวิ่งช้าเนี่ยทำให้คนยิ่งอยากซื้อ ad นะฮะ ชิบูย่า ชิบูย่า ชิบูย่าเนี่ยเป็นที่ที่ชิบูย่า crossing ที่มีคนข้ามถนนเยอะๆนะครับก็เป็นที่ที่ ad แพงมากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นที่ที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบรนด์ที่เจ๋งเนี่ยคุณต้องมาเอา ad ตรงนี้ให้ได้นะครับ บริษัทที่ทำ advertising ที่ ญี่ปุ่นเนี่ยถึงก็บอกว่า ไอเขาเขาไม่คิดว่า analog billboard จะหายไปไหนเพราะ analog billboard มีเสน่ห์มากๆโดยเฉพาะดูถ้าอย่างดูในอย่างในกรณีที่ชิบูย่ามีมีบิลบอร์ดทั้งสองแบบปนกันเนี่ยนะครับทั้ง analog และดิจิทัลมันอยู่ด้วยกันผสมผสานกันแล้วมันมีมันมีความเป็นญี่ปุ่น มากๆเลยตรงชิบูย่า crossing อ่ะนะฮะเขาบอกว่าคิดว่ามันจะอยู่ด้วยกันไปแบบนี้แหละนะครับส่วนตัว ชอบ Out of Home Media นะฮะรู้สึกว่ามัน impact เอ่อเมืองไทย Out of Home Media ใหญ่ๆก็จะมี Plan B กับ วี ซี ไอ ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนกับจะถือหุ้น cross กันแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ Out of Home Media เมืองไทยผมคิดว่ายังมีโอกาสโตได้อีกเยอะ นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าป้ายที่ Prime จริงๆนะฮะก็จะมีคน เรียกว่าจองตลอดยกตัวอย่างเช่นป้ายตรงโค้งทางด่วนที่ถ้ากลับขึ้นมาจากพระรามสี่จะมาทางพระรามเก้าเนี่ยจะมีป้ายอันหนึ่งของโตโยต้าเขาเขาอยู่เขาตลอดนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าทางขึ้นทางด่วนพระรามเก้าที่จะวิ่งเข้าเมืองเนี่ยมันจะมีป้ายเรียงกันอยู่ สี่ห้า อันอันนั้นเป็นป้ายที่แพงมากก็จะมี iPhone มั่งหรือบางที Netflix มีแคมเปญแต่ตอนนี้เขาจะมาเป็น Netflix นะฮะแคมเปญอยู่บ้านอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับ แต่เรื่องของการมาถึงโควิด สิบเก้า ก็น่าสนใจนะว่ามันจะเปลี่ยน landscape ของ บิลบอร์ดไปอีกหรือเปล่านะครับหรือว่าป้ายโฆษณาอันที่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 ทุกคนน่าจะนึกออกนะฮะเราเองก็เคย เราหมายถึงศรีจันทร์ก็เคยซื้อ ad ตรงนี้ก็คือ ป้ายโฆษณาที่อยู่บนโชว์ดีซี ใหญ่มากนึกออกไหมฮะที่ล้อมตึกโชว์ดีซีอยู่อันนั้นนะนะฮะก็เป็นป้ายอันนึงที่เป็นทางวิ่งเข้าของถนนพระรามเก้านะครับผมผมตัวส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบ out of home media มากๆนะฮะก็ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ก็พยายามจะใช้แต่มันก็มีความแพงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast ครับแล้วอ๋อขอประชาสัมพันธ์ทุกวันนะฮะอยากให้คนฟังจริงๆนะครับเช้า เจ็ดโมงเช้านะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะไลฟ์ทาง Facebook เอ่อเพจของ Mission To The Moon แล้วก็ช่อง YouTube ของ Mission To The Moon นะครับไลฟ์ทั้งสองทางเลยผมน้องนนท์พี่ปิ๊กมาเล่าข่าว Variety ต่างๆนานาเฮฮาสนุกสนานหนึ่งชั่วโมงเป็นเพื่อนคุณนะครับก่อนที่คุณจะเริ่มทำงานหรือว่าก่อนที่หรือว่าหากต้องคุณจะเดินทางไปไหนนะครับก็เปิดฟังพวกเรากันได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast ครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.